ตัวการไม่มีความรู้อะไรเลย ไม่มีความรู้แล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการก่อสร้างค่ะ อยากให้ลองมาเรียนค่ะ เพราะว่า 2 วันแต่ว่าอัดแน่นครอบคลุม ความรู้แน่นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อการนะคะ ตอนนี้ก็คือทำธุรกิจมีร้านวัสดุก่อสร้างค่ะ ที่สมุทรปราการกับแม่แตงเชียงใหม่ค่ะ ตัวการไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็คือคอร์สนี้เหมาะกับคนที่เหมือนการที่คือ basic อยากทราบ basic ไม่มีความรู้แล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการก่อสร้างค่ะ จริงๆก็ทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเสาเข็มตั้งแต่เป็นรากฐานหรือว่าการอ่านแปลนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ช่วยให้แบบคุยกับช่างได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกค่ะ เขาจะบอกเราเข้าใจว่าเราคือแบบไม่เป็น เขาก็จะคัดเนื้อหาที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆจริงๆถือว่าดีเลยค่ะ เพราะส่วนมากเป็น field เดียวกัน หรือคนละ field ก็ connect กันได้อะค่ะ ในอนาคตค่ะ จริงๆก็อยากให้ลองมาเรียนค่ะ เพราะว่า 2 วันแต่ว่าอัดแน่นครอบคลุม ความรู้แน่นค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ